All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame ครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม Roblox ครับ วันนี้เรามาอยู่ map อยู่ใน map School Obby นะครับ ซึ่ง map นี้ก็จะเป็น map โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าโรงเรียนก่อน เรา โอเค เรามาแล้วนะครับ เราต้องรีบเข้าโรงเรียนก่อน เรามาสายแล้ว ขอโทษนะครับคุณครู วันนี้ผมมาสายนะครับ เอาโรงเรียนมีอะไรเป็นหาเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห มีของอะไรเต็มเลย เราต้องข้ามไป Checkpoint เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย Roblox ไม่ซื้อไม่ซื้อ โอเค เรียบร้อย Checkpoint ข้ามไป เอ้า โดนเลย มาปุ๊บแล้วก็โดนเลย โอเคครับ โอ้ยโอ้ย เรามาผิดทาง โอเค โอเค กระโดดข้ามไป กระโดดข้ามไป โอเค เรียบร้อย ไป เรียบร้อย ห้องหนังสือเอง โอ้ย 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 ค้างค้างค้างกระตุก กระตุก กระตุก เออ อะไรวะเนี่ย ต่อไป โอ้ นี่มันตู้ล็อกเกอร์นี่ เอ้ยเอ้ยโอ้ย อ้าว โอเค เรามาถึงแล้ว ไปเลย ให้เดานะ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ตรงกลางเลย แล้วเข้าไปอยู่ในท่อ โอเค แล้วเข้ามาที่ท่อแล้วเราก็ปีนขึ้นไป เอาไม่ซื้อ เราก็ต้องข้ามไป แล้วเราเดินไป Checkpoint เราข้ามไป โอเค เรียบร้อย โอเคเราข้ามมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ยโลวัก เรามาถูกทาง กระโดดข้ามไป ข้ามไปแผ่นสีแดงสีอะไร เฮ้ยข้ามไป ข้ามไป โอ้ย obby obby โรงเรียน เอ้ยอย่า ผมมีกระตุกกระตุกนิดนึง อุ้ยนี่มันเลเซอร์นี่ข้ามไปข้ามไปข้ามไป เออนั่นแหละ โอเค checkpoint เรารีบไปเลย เรารีบออกจากโรงเรียนแล้วเราก็ไปที่อื่นแล้วกัน ตอนนี้ เราค้อนทุบ ทุบ เรียบร้อยเข้าไปเลย แล้วเราเราจากนั้นเราออกจากโรงเรียนแล้ว ให้เราไป ที่ ตรงนี้เลย โอ้ยรถมาโอเค โอเคข้ามไป โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเอ้ย โอเคอาจจะค้างนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยแล้วเข้าไปในนี้ เดี๋ยวเราเข้ามานะครับ โอ้ นี่มันที่ภัยพิบัตินี่ รูปภาพ ค้อนทุบทุบทุบ อือหือ ให้เราข้ามไป อ๋อนี่มัน ดึกดำบรรพ์นี่ โรงงานไดโนเสาร์เอาเอาโดน ไปโดนดินทั้งนั้น เราข้ามไปเราข้ามไปเราข้ามไป อะไรอ่ะ กระโดด อ๋อถึงแล้ว แล้วมาอยู่ที่เครื่องบินเอาโลวักไม่อยากซื้อ เฮ้ยเราต้องหลบไฟนะเนี่ย เฮ้ยอย่าห้ามหลบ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 ไอ้ดี โอ้ว้า ดูดิเรารีบไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามโดน ห้ามโดนเฮ้ยเฮ้ย เราเรารีบไปก่อน เอออย่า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 เออ เอาไม่ไม่ไม่เรารีบไปก่อน โอเค เลี้ยวขวาอย่าอย่าอย่า โอเคเกือบเกือบเกือบ โอเคเกือบแล้วโอ้โอ้ โอ้ โอเค อุ้ยกระโดดไปกระโดดไป โคตรยากเลย โอ้ โอเคถึงละเรากระโดดข้ามไป โอ้ย โอ้ยมีกระตุกกระตุกว่ะ อุ้ยข้ามไป เราก็ออก exit เรายังรอดยัง โอ้ อะไรเนี่ย อุ้ย ข้ามไป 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 ข้ามที่ก้อนหิน ข้ามไป ข้ามไป แล้วก็ข้ามไป โอ้ยนี่มัน นี่มันพวกเออ โอเค แล้วเราข้ามมา เราถึงไหนอะ ถึงนี่ใช่ไหม อ๋อเนี่ย ถึงนี่แล้ว โอ้ อุ้ยข้ามไป ห้ามโดน ห้ามโดนไฟ เดี๋ยวไฟช็อตเออ อุ้ยนี่มันทะเลนี่แล้วแมงกะพรุนกระโดดข้ามแมงกะพรุนไป ข้ามไป อย่าตกอย่าตกเด็ดขาดนะ โอเค checkpoint แล้ว เอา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 เดินเลยเอา ทำไมเราเป็นคนที่อ่อนขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ย โอ้โหไอ้นี่มันก็มาบังไอ้ Roblox เนี่ยไอ้ Robux เนี่ย โอเคไปเลยไปห้ามห้ามตก ห้ามตกเด็ดขาดเอา ข้ามก้อน ข้ามไป โอเคเกือบเกือบเกือบอุ้ย ตก แล้วข้ามก้อนหินไป แล้วก็ checkpoint แล้วก็ขึ้นไป แล้วมาถึงนี่ใช่ไหม เออแล้วก็ อะไรต่ออ่ะ เอา ลูกศรชี้ไปทางไหนอ่ะ โอ้ย ให้เราทำไมเหรอ เราก็โดดทางนี้ อ๋อ โอเค โอเค checkpoint ให้เรากระโดดลงไป เราชนะหรือยัง ยัง checkpoint ข้ามไป โอ้ยนี่มันลาวานี่ โอ้ นี่มันนรกนี่ ข้ามไป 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 เฮ้ยเราถึงวิ่ง speed แล้วก็ แล้วก็ อืม แล้วก็ อืม โอเค นี่มันโซ่นี่ ข้ามไป โอเค เอาเอาค้าง โอ้ โอเค ข้ามไป ข้ามไป อย่า ห้ามตก เด็ดขาด เออ มาถึงนี่ ข้ามไป ข้ามไป ห้ามค้างนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว โอ้ โอเค โอ้ย ข้ามไป ข้ามไป ห้ามตกตายเด็ดขาด แล้วออกจากทางนี้ เฮ้ย แล้วเราเข้าโรงเรียนใช่ไหม เราจบยังอ่ะ ยังไม่จบ เอา ไปเดินข้ามตรงนี้ โอเค ข้ามไป โอ้ โอเค โอ้ map obby มันก็ยาวจริงนะ เออ ปีน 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 แล้วก็ปีน ปีน ปีน โอเค เช็ค แล้วก็ checkpoint อะไรเนี่ย แล้วก็เดิน โอ๊ยโอ๊ยอ้าวเฮ้ย โอเค ข้ามไป เอ้ย ไม่เอา เออ โอเค checkpoint โอเค กระโดดข้ามไป โอเค ข้ามไป ข้าม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย ข้ามไปดีกว่า เราต้องออกจากที่โรงเรียนแล้ว เอา โอ้ย โอ้โห โอ้ my god โอเค